สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เพชรพารวยก็มาอยู่อำเภอบัวเชดเนาะค่ะเนาะมาอยู่ที่ อำเภอบัวเชดมาหาหลวงปู่เนาะค่ะเนาะหลวงปู่สายเขมรเด้อค่ะหลวงปู่สายเขมรเพิ่นให้เขามาแล้วเนาะค่ะติดต่อกันมาแล้ว2-3งวดเด้อค่ะนี่ค่ะหลวงปู่สายเขมรนี่ เพิ่นสิอยู่ในวัดอยู่แถว เขตชายแดนเด้อค่ะปู่เขาเรียกปู่สายเขมรเนาะค่ะเนาะปู่เสือสายเขมรเด้อค่ะเนาะ เพิ่นเข้ามาแล้ว2งวด3งวดเนาะค่ะเนาะเพชรพารวยเพิ่งได้ข่าวเนาะเพิ่งมาทำคลิปเป็นงวดแรกเด้อค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวเพชรพารวยสิพาไปตามเอาตัวเลขของหลวงปู่เนาะค่ะเนาะหลวงปู่เสือสายเขมรเนาะค่ะเนาะ ของงวดวันที่16เมษายนเนาะค่ะเนาะงวดวันที่16เมษายนงวดเมื่อกี้ก็เข้าเด้อค่ะเข้าเต็มๆ9009เนาะค่ะบ่ได้มาทำคลิปเด้อค่ะเนาะ เพิ่งรู้ข่าวเนาะค่ะเนาะเพิ่งมางวดแรกงวดนี้เนาะค่ะฝาก FC ติดตามหลวงปู่เสือในเด้อค่ะ ถ้าเกิด งวดต่อไปเข้าอีกเนาะค่ะเพชรพารวยก็สิได้มาตามเนาะค่ะเนาะมาตามปู่เสือสายเขมรให้FC หรือว่าท่านผู้ชมจะเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะในงวด ต่อๆไปเนาะค่ะเนาะอ่ะงวดนี้เพชรพารวยก็ สิพามาหา พาไปหาหลวงปู่เนาะค่ะเนาะที่กระท่อมหลวงปู่เนาะค่ะเนาะนี่เนาะค่ะเนาะ หลวงปู่ก็อยู่กระท่อมเห็นบ่นะคะ กุฏิเนาะค่ะกุฏิเขาจะมีอย่างนี้เนาะค่ะเนาะนี่ คือวัดเนาะค่ะเนาะ บริเวณวัดของหลวงพ่อเนาะค่ะนี่ค่ะ ร่มเย็นนะคะเนาะร่มเย็นน่าอยู่เนาะค่ะนี่ค่ะ ไปเพชรพารวยจะพาไปตามตัวเลขกับหลวงปู่เนาะค่ะเนาะปู่เสือสายเขมรเนาะค่ะเนาะของงวดวันที่16นะคะงวดวันที่16เมษายนเนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยเนอะค่ะเป็นกำลังใจให้เพชรพารวยที่หาคลิป หรือหาแนวทางให้ FC เนาะค่ะเนาะไปเลยค่ะเพชรพารวยพาไปตามเนาะค่ะนะไปกันเลยค่ะ
ปูนะ
ครับ
ค่ะนมัสการ
ครับผม
เจริญพร
ค่ะนมัสการค่ะหลวงปู่ค่ะ
ก็ ดันดน ได้ดันดนมาหาปูเนาะปูเสือ
ได้ยินข่าวดี
ค่ะ
อัน
บ่
ได้ยินข่าวก็เลยมาตามที่ได้ยินนั่นล่ะปู
ค่ะ
ดังตึงแท้เนาะ
ดังถึง <laughs> กะว่าสิมาหาแนวทางหาสุขหาลาภฝาก FC ล่ะปู
ครับแนวทางมันก็มีผิดมีถูกอยู่หั่นน่ะยังว่า
ครับผม
แต่หายไปมันก็บ่พลาดจักหนได้ละบ่ว่ากว่าเด้
อื ม
เน้นตัวใดคือยังเพราะอันนี้บัตรมันออกเน้นเข้าให้เข้าหาศูนย์เนาะมันออกหาศูนย์นี่นะ
ครับ
มันเพิ่นออก90บ่ได้เน้นแล้วเลขมันสองหางเนาะ
ค่ะ
เขาเบิ่งให้เบิ่งอยู่เลขสองหาง
ง วดที่แล้วได้ตัวใดกับปู
ได้เลขหางเดียวแต่ตัดเป็นสามหางได้950ก็ตัด90แล้วก็50แล้ว95เท่านั้น
อ๋อ
ก็เลขสูตรมันก็ได้281ก็ตัดสองอันเท่านั้น
อืม
ไม่ได้ตัดหลาย
281อันนี้เลขสูตร
เลขสูตร281มันก็เข้าบน
950นี่เป็นเลขอย่างปู
เลขฝัน
เลขฝัน
นี่กะเลขฝันก็อยู่หันเลย 475
อ๋อ
เบิ่งสิเบิ่งให้เบิ่งเลขฝันอันนี้หนังสือนี่
อย่าเฝ้าเบิ่งเลขกับปู่
คือปูนี่แหละ บอกสิบอก
<laughs> บอกกันก่อนเถอะ
เลขฝันกับหางหนึ่งนี่
บ่คืองวดที่แล้วบ่ปู่
บ่
ฮะ
งวดที่แล้วเนาะ
หมดที่แล้วล่ะคือกันเลย
งวดที่แล้ว
คือกัน
งวดนี้แห้งฝันจ๋าแห้ง
ฝันจ่าแห้ง
งวดนี้ฟันจ้าเลย
ฝันมือวันพระนำ ฝันว่า
เอาเดี๋ยวปู่เดี๋ยวเอาไปทีละ
โยม
step เนาะ ก็คือถามก่อนว่าเลขปู่เนี่ยมีเลขฝัน
กับเลขสูตร
กับเลขสูตร
เลขคำนวณว่า
ค่ะ
เลขสูตรคำนวณเนาะ
ง่ายๆเลข
ค่ะ
ระหว่างสูตรคำนวณกับความฝันนี่มันต้องตรงกันแม่นบ่หรือว่าจังได
ลัง หวดมันก็เข้าตรงกัน
บางงวดได้ตรงกัน
เลขลังหวดมันก็
คนละโต
บางเทื่อก็เลขฝันเขาล่างเลขสูตรเขาบนจังซี่นะ
อ๋
อืม
เขา
อครับ
ชุดมันหนึ่งเลขสูตรนี่ตรงล่างจะๆเลยเข้าสูตร
อ๋อเลขสูตร
โอ้เลขสูตรว่าเลขฝัน
เด็กฝัน
เลขฝันเลข
เลขบนสูตรก้อนนั่นเลขบนเลขฝันขึ้นบน
อ๋
ครับ
26เลขสูตรลงล่าง
อ
อ๋อสลับกันเนาะค่ะเนาะ
อ๋อ
งวดวันนึงก็
สลับกัน
เลขฝันลงล่างเลขสูตรขึ้นบนก็หนึ่ง
ครับ
ค่ะ
นี่ก็หวดนี่ตมาว่าที่เขาทั้งบนทั้งล่างอีก
ครับ
ครับ
อ๋อคิดว่า
คิดว่า
ที่เขาทั้งบนทั้งล่าง
แต่เลขตัวเดียวกันนะเลข
ค่ะ
สามตัวนี่ตัวเดียวกันแต่ตมาแปลออกว่าเป็นเลขฝันตมาฝันอย่างสี่เด้อให้ว่าฟัง
เอาว่าความฝันนะครับ
ค่ะ
ฝันว่าโยมอ่ะใส่ชุดคือชุดทหารล่ะตมาฝันอยู่นี่ละมือมันพระ มาแบกปืนลูกซองมาบอกนึง
ค่ะ
อ๋อ
มาปูลูกซองเอามาให้เด้อนี่ฝากไว้ให้นี่แล้วสิแบกเขาในบ้านก็คนหลายคนบ่แบกไปดอก
ครับ อ๋อ
คนเอาปืนมาวางไว้สิมาให้ตมาอย่างไรตมาเป็นพระให้ปูเอาโลดพุ่นนะ
อืม
มาก็เบิ่ง ปืนลูกซองมันก็ต้องมีทะเบียนแม่นบ่ ครับ เลขทะเบียนมันสิมีอยู่5857/6
ค่ะ
อืม
587/6
ครับผม
587/6
587
ไอ้นี่คือทะเบียนปืน
ทะเบียนปืนแต่มาก็เลยให้โยมเขามาไปเมื่อเช้า
อ๋อ จังไหนต่อว่าความฝันก่อนครับ
เท่านี้แหละ
เท่านี้นี่บ่โอ
ตร้งกันเลยตัวนี้
587/6
587/6
ทับหก
เป็นปืนลูกซองไหนลูกซองยาว
ครับ
แต่ว่าไม่ต้องเอาไว้ดอกกันตำรวจมาจับ
ครับ
มันมาจับดอกผมเอาไว้ว่าปืนผม มันก็ไปนะหูเมื่อขึ้นมา ไปลุกไปเบิ้งจุดธูปไว้ของมันพระนะเห็นธูป จุดไว้นี่หันละของมันพระที่แล้ว
ครับ
ตัวนั้นก็ให้เข้าไปอยู่392นั่นเลขธูป
เลขทูปนี่คือ392
ก็ยังอยู่เลยบัดเขาบ่เห็น เลขสูตรเด้อเลขสูตรมันได้สองหางหมดเลย
เลขสูตรได้สองหาง
เลขสูตรมันได้695กับ493
6
ครับ 695กับ 493เลขสูตรนี่คือเ
อืม
เลขคำนวณ
ลขสูตรคำนวณ
เลขคำนวณ
อ๋อครับ695
อื ม
มันสิได้อยู่
493
สามสูตรมันเข้ากับเลขฟันนำแน่เนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันเข้ากับเลขฟันเนี่ย75เนี่ยก็ 57เนี่ย
อ๋อ
ครับ
57
75กับ57เลขฝัน
อืม
นี่ตัว85เนี่ย
เอาเบิ่งทางผลก่อนครับ
แต่เลขศูนย์นี่แต่มาให้ไป สองคู่เท่าไหร่มันมี95กับ93เท่าไหร่
อื
มันสองหาง
ม
นี่มันเลขอันม้วนกลมไว้นี่เลขฟัน
อ๋อ เอาเบิ่งตัวเลขของความฝันของปู่ก่อนครับใส่ให้เบิ่ง
ตัวนี้เลขล่างกับเลขสูตรเด้อนี่เลขล่าง
ให้เบิ่งแหน่
นี่ เลขสูตรมันได้สองคู่นี่
ครับ
695 493นี่แหละตัดเอาตะหางมาสองตัว
695กับ493นี่เป็นเลขสูตรคำนวณเนาะปู่
เลขสูตรคำนวณ
ครับ
แต่บ่ได้ฟันธงเอานี่ฟันธงเอาเลขฟันนี่สองคู่นี่แค่เน้นคู่นี้แฮะ
ไอ เลขฝันก็คือเลข
นี่
851กับ857
ว่า1 7กับ1มันตัวเดียวกันก็เลยเอาอันนี้มาใส่
อ๋อ851 857นี่กัน1กับ7อาจที่เป็นตัวเดียวกัน
ก็สิกันมันหยังหมู่
อืม
คืนวานมาฝันว่าอีกฝันว่าผู้เฒ่ามาเล่น โทรศัพท์อยู่นี่มันไล่เล่นโอ้คนยกโทรศัพท์คุณ
ครับ
85มาเต็งหนึ่งมาแรงมันก็เลย
อืม
นี่มาฝันซ้ำ
มาพันซ้ำอีกว่า85มาแรง
85เต็งหนึ่งมาแรงมัน
85เต็ง1
นี่แหละก็คือมันใจเลย้
โอ ก็เลยเป็น851ว่าซั่นดอกปู่
แต่เลขนี่ เลขสูตรนี่ บนมันได้ข้างบน เลขสามเลขอันนี้หลักสิบมันได้เลข3กับเลข0
ครับ
หลักหน่วยมันได้เลข5เลข8เลข9เนี่ย
อืม
ก็เลยเอาสามคู่นี่มันเป็นเลขล่าง
ไอ้เลขล่างที่ปู่เขียนนี่
เลขล่างนี่เลขล่างเป็นเลขศูนย์
เป็นเลขสูตรบ่
เลขหลักสิบมันได้3กับ0
3กับ 0
แต่มันได้3กับ6กับ0แล้วแต่มาตัด6ออกแต่มาเอาแต่3กับ
อืม
ครับ
0แล้วมาเอา3 0พวกนี้05แล้วก็35 38 39 08
อื
ครับผม
ม ครับ
จะมาเน้นสองหลักสองหาง เน้น35กับ38
เน้น35กับ38
ตัวมันนั่นก็เป็นตัวประกอบไป
เน้นคือสิขีดเส้นใต้ไว้เนาะ
อืม
ขีดเส้นใต้ไว้ตัวเน้นแต่ธรรมดาสิวงกลมแหละ
อ๋อ ครับเดี๋ยวผมขอปากกาหน่อยขอขีดหน่อย
วงกลมเอาเลยอันบอกไป
ปากกาผมอยู่ไหนครับ
ตรงนี้เลขฝันเรื่องนี่เขียนบอกเขาเนี่ย
ไหน
ล่างก็เป็นเลขศูนย์
อืม
ตัวที่วงกลมไว้ก็คือ
เลขตัวเน้น
มาเบิ่งหลักๆเลยอ่ะท่านสมมติ
ตัวเน้น
คน
ตัวเน้น
นี่เน้นตัวนี้เลขสามตัว
สุรินทร์
เน้นเลขสามตัว
เน้นเลขสามตัวเลขฝันเนาะเดี๋ยวผมขอขีดเส้นใต้ไว้เนาะ
เลขฝันเลขฝัน นี่แหละ
เขาบ่ให้วง
ฝัน
บ่ให้วงบ่ให้วงเดี๋ยวผมขอซองแน่หน่อยหนึงก็สั่น
เขาให้ เอาไผมาส่องเอามาส่องนำกัน
เอา ซองนำกันเนาะ
บ่าวศักดิ์เพชรมาส่อง
นี่แหละไม่เท่านี้
อันนี้เป็นเลขของปู่เสือ
เป็นเลข ขับปูเสือ
สายเขมร
เลขฝันเลขฝัน
ปูเสือสายเขมร
มีเลขสูตรกับเลขฝัน
เลขฝันกับเลขสูตร
นี่สองตัวนี่
สองตัวนี่คือตัวนี้บ่ครับ
ตัวนี้เนี่ย 8
แปด
75กับ85นั่น
อ๋อ75นี่คือเน้นๆให้อีกตัวหนึ่งเนาะ
สองหางนี่ซื้อเท่ากันเลยเนี่ย
ไอ้สองหางอ๋อสองหางตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมขอขีดไว้ก่อนเด้อ
ครับ
กับตัว
75กับ
5 กับ
นี้อ่ะ
85
85
ครับผม
นะผมขอขีดเส้นใต้ไว้หน่อยๆหนึ่งอ่ะ
แล้ว
ตัวเน้นตัวเน้น
แต่ตัวนี้เน้นหนักเลยนี่
ตัวเน้น ตัวไหนโอ้ตัวหนัก
เน้น
85 นี่ตัวหนัก
นี่ผมขอวงกลมไว้เด้อขนาดนักเด้อ
หนักตัวเดียวแหละ85 เลย
นักจุ้ง
แล้ว
หนัก 85
อ่ะวงกลมไว้ให้
35 ล่ะคะ
นัก
35ล่ะปู35
เลขล่างเลขล่างทีนี้
ตัวนั้นเลขล่าง
อ่ะมา
ครับเลขล่าง
ตัวนั้นเลขล่าง
บัดนี้มาเลข
อ๋อ
เลขล่างมัน
ล่าง
35
หลักสิบมันได้3กับ0
หลักสิบได้สามกับเลขศูนย์
อ๋อ
ครับผม
ได้สาม
หลักหน่วยมันได้8กับ5กับ9
8กับ5กับ 9
58 59หลักหน่วยมันน่ะไม่3ตัว
ครับ
หลักสิบหลักสิบมันก็มี3แต่สามารถตัด6ออก
อื
เขามา6
ม
ตัดหกออก
มันบ่ตัดออกมันสิได้9ตัว
อ๋อตัดให้มันเหลือหน่อย
อืม
ผู้ใดมาก็เอากับ6 6 3จังซี่
ครับ
อืม
แต่มา
ไอ
3
6 3
้ เลขล่างนี่ปูเน้นตัวใดก็วะ
เน้น35กับ 38
35
35กับ 38
35 38
38
หนักหนักหนักสิกินกับ38ละตัวหนักเลย
35กับ 38
หนัก
ตัวหนักเลยคือ38
อื ม
วงไปตัวเดียวเลย
38
35เดี๋ยวผมขอขีดไว้หน่อยๆนึงเนาะ
ตัวรองอ่ะ
2
ให้ FC เบิ่งง่ายๆ35คือตัวรองเนาะ
ตัวรอง
38คือตัวเท
ตัวนั่นแหละตัวแทมันนะ
ตัวแท้
ตัวหนักตัวหนักเลยคือตัวนี้
ตัวนัก วงไว้เป็นยังพี่
เอาขอวงกลมไว้เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวผมขอวงกลมไว้เด้อ
จวดจาดฟาดบึ้มเลยเด้อ
จวดจาดฟาดบึ้ม
โอ้จวดจาดฟาดบึ้ม
เขาบ่เขาก็จะ
เอา
มานำเบิ่ง
ค่ะ
อ๋อ
เป็นแนวทางเนาะปูเนาะ
ผู้ใดโทรนำผู้นั้นสิได้
เด็กล่าง
อ่า
ค่ะ
สรุปแล้วก็มีอยู่ที่เน้นๆก็คือมี
มีสองหางเอง
สองหาง
สาม
บนล่างบนล่าง
บนนี่เน้นที่
8
57กับ85แต่ว่า
ตัวนี้ตัวบนเนาะ
ค่ะบน
ผมเขียนขอเขียนไว้หน่อยนึงเนาะเอาตัวนี้หน่อยเนาะ
บน
บน บนเน้น
ตัวนี้ล่าง
ล่างเขียนไว้แล้ว
857
ล่างมีแล้วโอเค
บนเน้น857นาะครับเนาะ
ขีดผ้านี่ก็ได้ตัวนี้
แล้วก็ขีดไว้หน่อยนึงเนาะ
ล่างมันอยู่ ไม่ใช่หัวว่าล่างบน
กันไว้เฮากันไว้ตัวอ่ะ
เลขมันตัวเดียวกันแหละแต่มันเขียนแบบมันเหมือนเยอะเนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
ครับ
โชคดีให้ร่ำให้รวยกัน
เอา มีหยังฝาก ท่านผู้ชม FC นะ
พี่ก็โอ้ เลข มันก็ธรรมดาแล้วเนาะเลขสูตรเวลามันเข้าเต็ม
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ ตั้งแต่ปีใหม่มานี่บ่หลุดจักงวดดอกถือตลอด
ตั้งแต่ปีใหม่มานี่บ่เคยหลุด อ๋อ
บ่ค่อยหลุดจักงวดบ่ทันพลาดจัก
ครับ
ครับ
งวด
แต่ปีใหม่มาบ่ทันหลุดเลย
แต่เลขวิ่งเขาตลอดเลขวิ่งนี่วิ่งตัวนี้เขาวิ่งศูนย์นี่เขาวิ่งหาได้นี่
งวดนี้ให้วิ่งหา
ตัวนี้วิ่งหา
บนบ่
บน
ว่า
ให้วิ่งหาบน
วิ่งหาบน
ล่างวิ่งหา
ล่าง
ล่างด้วยครับ
ล่างวิ่ง0กับ3อ่ะ
ว่าล่างวิ่งศูนย์
ล่างให้วิ่งศูนย์
0กับ 3
กับสาม
กับเลขสามอ๋อ
ครับผม
มันเราอยู่หลักสิบ
ครับ
อืม
ล่างก็คือ ตัวเด่นๆเลยให้วิ่งศูนย์
0กับ3
ครับ
ศูนย์ครับ
เอาตั้งสี่เนาะกับสามนี่เนาะตั้งสี่เนาะ
ครับผม
เน้นเลยตัวใดมาก
อ่ะ เขียนไว้น้อยๆอ่ะให้เห็นน้อย
แต่บนเนี่ยเน้นหาตัวเดียวเลย
วิ่ง
ๆครับ
บนวิ่งห้าบนเน้น
วิ่งหาตัวเดียวเลย
บน
วิ่งห้าตัวเดียว
วิ่งหา
วิ่ง
หา
ตัวเดียว
ห้านะครับผม
ตัวเดียว
แล้วแต่ไผสิจับยังใส่เนาะ
เลขฝันมาซื้อให้ซื้อบนล่างเด้อ
อ๋อเลขฝันบน
ฮะ
นี่คู่
ฝัน
ล่าง
ฝันเนี่ยคู่นี่
คู่นี้ซื้อบนล่าง
ซื้อบนล่างเลย
เลขฝันคือ57กับ 85เนาะค่ะเนาะ
ห้า ห้าเจ็ดแปดห้าให้ซื้อบนล่าง
แต่ ตัวนี้เลขสูตรไม่แค่สองคู่เด้
ค่ะ
อื
อ๋อเลขสูตรมีแค่สองหาง
ม เอาเดี๋ยวผมขอดึงมาหน่อยหนึ่ง
93กับ 95
อ่ะ
เลขสูตรนี่มันไม่แค่95กับ93แค่นั้นแหละ
93
ตัวนี้คือเลขสูตรสองตัวนี่เนาะ
นี่สองหางนี่แหละ
สองหางนี่
ครับ
ง่ายๆสองหางเนี่ย
ครับ ตัวนี้คือเลขฝัน
นี่เลขฝันกับสองหางนี่ตัวเดียวนี่แหละแต่เอาหนึ่งมาแทนเจ็ด
แม่นบ่ครับ
อืม
อ๋อ
หนึ่งกับเจ็ดมันตัว
ครับ
เป็นตัวเดียวกัน
เดียวกัน
ครับครับ นะ
เข้าใจพอนี้
แคบไว้
ครับ
ครับผมครับก็มาเป็น
แคปไว้นะครับเด้อ FC
ครั้งแรกในปี67เนาะนะครับมาหาปู่เสือสายเขมร
ค่ะ
ครับผม
นะครับท่านผู้ชมก็ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะ
เลขฝันมันสิมีสี่ตัวเด้
ครับ
อืม
มันสิมี นำเอานำทะเบียนมันสิมี857/1/6
อืม
อืม
ผมเห็นเพิ่นเขียนไว้นะเพิ่นส่งไปเพิ่นมาเขียนไว้นะเพิ่น
ครับ
857/1/6
857/6
857/6
เออแต่
857/6
ไอ้ทะเบียนปืนน่ะแม่นบ่
เลขทะเบียนมันไม่สี่ตัว8
857
5 6 57/6 ทับ จังสันพวกเขา
อันนี้
อืม
เอาตัวนี้นำเลย67นี่แม่นน่ะ
อ๋อทะเบียน
แต่ให้
อืม
ปืน
ห้าเขาตัดเอาหมดแล้วนี่
อืมครับ
ทะเบียนปืนนี่857/6
57/6
บ่แม่นหนึ่งได้ทับ
ทับ ทับ
ทับ
ทับนี่เพื่อสิเป็นหนึ่งก็ได้เด้
นั่นแล้วแต่ผู้แปลแล้วแต่ผู้แปล
มันคือเลขหนึ่ง <laughs> กะเอาแล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะ
แต่ตัวนี้มันใจ
แม่นครับ
มันใจแห้ง
มันใจแห้ง
เต็มร้อย
มันใจแห้งคือ85
857
857ระวัง7กับ1ปูว่าสั้น
ครับ
อืม
นะครับมันก็สิมาเข้ากับตัวนี้เนาะ851 857
7กับ8กับ9ออกอยู่หมดปี
ค่ะ
อืม
ปีนี้ก็สิ789
เก้ามันหนีได้ยักหวดวังหันวังตะมาได้10คู่วัง09เมื่อนั้น
ครับ
กับมาฝันวังเมื่อนั้นก็มาฝันว่าโทรศัพท์กับของขาดเครื่องก็
อืม
เพิ่นโทรมา ซื้อเอาเลยหางเดียว395เลขโทรศัพท์ออก
ครับ
3ตัวเต็มๆ
ออก 3ตัวเต็มๆอีกโอ
อ
อืมื
้
ม
ยอันตอน
ก็เลขโทรศัพท์เนี่ยครับ
เบาที่บ่มานมันหมานได้สั่นแหละ
มันหมานคักเนาะ
แต่ถ้าเบาที่มานี่
หวดวังนึงอ่ะ
มันบ่หมานบ่
ไผกับไผเถอะวะ
หวดวังนึงกับฝันว่าเขา ฝันก็ฝันว่าเขาเอานี่ให้เขียนเลขให้แล้วบัดเลขสิออกมือสิเลขสิออกยังฝันเอาจักรยานมาให้อีก
ครับ
เอ้า
จักรยานครั้งหนึ่งซื้อเอาเด้อวง128พุ่นน่ะ
ว่าสิบ่ได้มาอีกบ่ปู่นี่โค้งสุดท้ายนี่
<chuckles>
โทรเอา
โทรเอา
โทรเอาโอ้
เดี๋ยวก็สิขอเบอร์โทรปู่ไว้แต่ก่อนผมเคยมีอยู่
วงละ28โอ้จักรยานคันหนึ่งก็81เท่าแล้วอ่ะ
ครับผม
ครับก็เป็นแนวทางของปู่เสือสายเขมรเนาะท่านผู้ชมเนาะ
281มันก็เข้าเป็นเสียงบุญนี่ลีเลยล่ะ
ครับ
นะครับก็ ปู่
วัดเขาก็มาซอยสร้างกระแพงกันมาซอยปูแน่
อ๋อปู่อยากสร้าง
ครับ
ปูเอาเหรียญเอาหยังมาไว้ให้นี่ทั้งกรุงเทพเขา
กำแพง
ได้หลายเติบเลยล่ะ
อื
ผู้ใด
ม
ส่งมาซอยจังซี่ก็โอนเหรียญไปให้ส่งเหรียญไปให้
อ๋อ
ครับ
ครับครับถ้าอยาก
โอนมาก็ส่ง ที่อยู่มาให้พร้อม
ถ้า FC เพิ่นอยากได้เบอร์โทรนี่ปู่อนุญาตให้บ่
อนุญาตให้
อ๋อ
ได้ ถามแล้วอยากได้เหรียญหลวงปู่สวงก็ รุ่นอันนี้เลยล่ะรุ่นแก้วเลยล่ะบ่แม่นรุ่นขี้ลายล่ะรุ่นอันกระลอกกระแลกบ่เอามาดอก
ครับ
น่ะ
ครับผม
ก็เราก็แรกบ่เอามาว่าซั่น
นี่ให้เบิ่งเลยนี่ รุ่นนี่
เหรียญ
มีเหรียญหยังนี่ล่ะปู่
นี่
เหรียญมีเหรียญพศใดปู่
แต่หลวงปู่มุมนี่17หลวงปู่สวงนี่
17
แต่ว่ากะตะมันบังหมดเนาะตาบ่ดีนี่
ครับ
รุ่นใบตะเกียนะ
บาย
บายจึ
รุ่นใ
ตึกเกีย
เจีย
บตะเกีย
ได้ไหม
ปู่สวงเนาะ
ข้าวน้ำดี
อ๋อ
ใบตะเกีย
รุ่น
บายจึเจีย
เข้าน้ำดี
มันก็โดนเติบแหละ
รุ่นข้าวน้ำดี
อ๋อรุ่นเขาน้ำดี
ครับ
ปีใดปู่บายตึกเกียนี่
ปีพ.ศ. เท่าไหร่มันก็จำบ่ได้
เอาบ่ว่ากันเนาะนะครับ
17นำกันล่ะมั้งนี่เนาะ
ก็เป็นแนวทางของปู่เสือเพิ่น
รุ่นแรกแต่ตมาเป็นโยมอ่ะ
อืม
เราให้ตมาองค์หนึงไว้
ครับ
บ่จังซี่ได้ เอ้ยเอาให้เบิ่ง
ครับ
รุ่นตมาเรามานอนอยู่บ้านบกตมาเราท่านจะบวชตมาไปเล่นน้ำเหล้าเราให้มาเหรียญหนึงเดี๋ยวสิให้เบิ่ง
อืม ครับ ครับ
ครับผม
อ่ะปู่ไปเอาให้เบิ่งแล้วก็หมู่เฮาก็
ในระหว่างที่ ในระหว่างที่ปู่ไปเอาเหรียญเข้ากับเบิ่งเลขเนาะ
ใส่บ่ได้ไลฟ์สดบ่
อืม ปูแป้ว
เอาเบิ่งเลขฐานนะครับ
ปูแป้วเลขว่าซั่นปู่แป้วพระ
เอา
<chuckles>
นี่
พระของที่ว่ารับกับมือเลยบ่ครับ
รับกับมือเลยตัวนี้
โอ้
โอ
โอ้นี่พ่วงนี่
้
นี่ตัวนี้ของประสังพอแต่สงครามโลกครั้งที่สองเราไปตำรวจ
อืม
บนผู้ใดมีดอกตัวนี้
ครับ
ให้ละครับหลวงปู่สวงให้ โอ้อยู่ในรถอยู่ในรถ
โอ้บ่ได้เบิ่งสมวาสนา
อยู่ในรถ
อืม
อืม
บ่เป็นหยังปู่บ่
แต่มาโทรไปที่โยมมาโทรมาน่ะแต่มาได้400,000แต่มาซื้อรถ
ครับ
อื
อ๋อได้400,000
ม
ครับ
แต่ถือของได้400,000เงินก็โอนให้ตาม
ครับ
อืม
โอนให้ แต่มาได้ซื้อรถปิกอัพคันหนึ่งแต่มาบอกให้วาดคนขับบ่ได้ก็ของ
อืม ครับแสดงว่าหมู่เฮาก็ดวงดีเห็นตัวแท้ๆ
อืม
ไปไสก็มีแต่ลูกเขยโทรเขาก็จะเข้าไป
ของปู่ปกติสิเห็นแต่นำเสียง
ค่ะ
เนี่ย
เนาะ ปกติสิเห็นได้ยินแต่เสียง
นี่จะเขียนในสื่อต่างๆที่เราเห็นเนาะ
ในสื่อ
นี่
นี่ล่ะปู่
ตัว
เสือตัวแท้ครับ
ปู่เสือสายเขมร
ตัวนี้ของประสางพ่อตั้งแต่ไปอยู่ประเทศยัง เป็นตำรวจแต่ก่อนเนาะตำรวจสมัยแต่ก่อน พันขาทับที่
อืม
อืม
เขาแจกตำรวจนะ ข้างในมันดังนะโยมดังจริงๆ
ที่รุ่นจริงๆบ่ให้เบิ่งกระเซ้าเบิ่ง อ๋อนั่น
มันมีรูปพระสมเด็จ
เหมือนพระจริงเนาะ
พระ
ให้ผมขอ
เหมือนพระจริง
สมเด็จ
กำแหน่อะนะ
สาธุชุ่มเย็นเฮีย
อ๋อ ของแท้อยู่นี่เองตัวนี้ โอ้ยจับมือสั่นเลยผม
กูวันละหารเลยที่นี่เลย
นี่เด้อ
โอ้อาหารของยินโอ้ยตัวนี้เด้อนี่ของแท้เลยนี่
ตะแบงทู่ไฟสิตะแบงเธอตะมาตะแบง
โอ้ย
ภาคอีสานใต้อีสานเหนือแต่มาไปทุกจังหวัดเลย
หาบ่ได้เลยนี่ตัวนี้นี่ หาบ่ได้เลยนี่
ขอนแก่นสนวนน้ำพองคนใดคนใดไปหมด
อิหยังก็เขาเอิ้น คิดตาบ่แม่นบ่แม่น
ปู่สายเขมรเด้อค่ะเลข
หลวงปู่เงินสองเหรียญอยู่หัน
สูตรกับเลขความฝันเด้อค่ะ
ปูเงินปูเงิน ปูเงิน
ปู่เงินกับ
ปูเงิน
พระ
ปูเงิน
อาจารย์อยู่ จังหวัดพุ่นได้ใหายอยู่ สามย่านอยู่พวกแกงแต่สามตัวสองงวดแล้ว
โอ้แตกสามตัว
แต่สามตัววัง เจ็ด
ครับผม
เจ็ด เจ็ด
อืม
979บ่
ครับผม
979ละ979ฝันว่าไฟไหม้รถผู้ใหญ่หัดในบ้านนี่นะบ้าน ลูกเขยนี่แหละเขาเป็นน้องเขาเป็น
อืม
สวด
คู่เขยกันนะ
สวด
สวด
ค่ะ
มา
นี่ตัวนี้คือสวด
ผู้ใหญ่นี่เพื่อนเราก็อยู่สีทางไปนี่ละบ้านนี่แหละ
อืม
คือสวด
คนเอารถไปขนเขาแล้วไฟไหม้ท้ายไปหมด
นี่คือสวด
ครับผม
ตื่นขึ้นมาประกันซื้อเอาเด้อเลขรถผู้ใหญ่หัดนั่น
อืม
ใบปูได้กับโบอยู่ออกอีหลี79ออกมาสามตัวจ้า
ตาเก่าๆเลยกันไหม
แต่ปีนี้เลย
ครับ ปีนี้ออกสามโต
ถึงสองสามเทือแล้ว
สามเทือแล้ว
วังออกเลยโทรศัพท์แต่มาถือโต๊ะ400ถึงเต็ง200
อื ม
อืม
โต๊ะเขาเจ้าจ่าย80 บาท
อืม
วัง09ก็ถือเลขอันกับว่าได้เงินแต่ลอตเตอรี่10
ครับ
ใบ
อืม ครับผมอาจารย์
ถ่ายไปเดี๋ยว
09 งวดเมื่อกี้ถูกป่ะคะ
ออกโทรศัพท์ไปเลย
คนมาเอาเลยนะ
งวดนี้ก็ได้อยู่ได้ตาดิน แต่เลขลอตเตอรี่บ่ได้ได้แต่09บักหลายใบ
โอ้ยจะได้
อืม
บ่ได้กลับ
ค่ะ
อายะอยู่นี่ซื้อหลาย
90 90งวดเมื่อกี้
ผมชอบเลย
ไม่ได้กลับ
มันได้กลับ
ที่มันเป็นอะไร
ซื้อหลายตัวเอาไว้ไหน
นี่จะได้สิได้ ขอองค์นี้องค์เดียวขนาดนั้นอาสาธุ
ก็เดี๋ยวบ้านกับพ่อ
พอได้ใบเอาละ
เราบ่ให้ดอก
ของประจำตัว
ว่า
พระคู่หรือเวียนแล้วมาบ่ให้ละ เอาเงินมาพวงหมดพวง 3,000เอาอีหลีบ่ลูกหลานโอ้พอไปเล่นซื้อก็บ่ได้เนาะว่าไป มือแต่มา เว้ากันอยู่นี่แล้วเขานั่งอยู่นี่เลย นี่ห้าประมาพระรวยโทรมา
ครับ
พระคู่อยู่นี่ได้ พระคู่มาถ่ายที่ไปสวนเนี่ยตัว
เอาจังสี่ที่หมู่เฮา
อ่ะมันจะได้จบคลิปเนาะ
จบคลิป
ขอ
เรื่องเล่าว
ครับ
อวยพร
นะครับ
ครับผมก็
ให้ร่ำให้รวยเด้อผู้ใดก็เบิ่งสิผู้เสือนี่รับรองว่าผิดหวังดอก
ครับ
ค่ะ
จวดจาดฟาดบึ้มโลด
ครับผม
ค่ะ
ครับ
อืม
จวดจาน
ตายเบิ่มเลย
จวด
จวดจัด
พาดบึ้ม
จากพาดบึ้ม
ฟาดบึ้มโลดดีบ่ดีเขาตามตัวกันเนี่ย
จวดจาดฟาดบึ้ม
ปู่เสือสายเขมร
อืมครับผมก็
ปูเสือนี่ปกติสิบ่มีไผมาถ่าย
57
มีแต่พวกผมเป็นบ่ครับ
85
มีแต่ตัวนี้
มีแต่ผม
นอกนั้น
นอกนั้นมีแต่โทรทั้งนั้น
มีแ
มีโท
อ๋อนอกนั้นมีแต่โทรเนาะค่ะเนาะ
ต่ให้แต่ตามเสียง
ครับก็
ค่ะ
ถือว่า โอ้ยโชคดี
มี
FC ได้เห็นตัว
โชคดี
นี่มีผู้นี่
จริง
โชคดี
มาไทย
ฮะ
ที่แรกปีกายเลยปี
อ๋อ
ผมเบาที่เลยมาถ่ายเราอยู่แต่ก็
ก่อน
บ่
ถ่ายได้ซ้ำนี่แหละ
อ๋อทายแต่บ่ได้เห็นหน้า
บ่เห็นหน้าคือเก่า
ไม่เห็นหน้า
ทายแต่โต
<laughs> ครับเอา
นี่ไทยน้ำมันอะไร
อ๋อถือว่าเป็นโชคดีของหมู่เฮาแหละเนาะ
เอาครับ ก็
ค่ะ
ของบ่าวซักของคนสุรินทร์ทีวีของ
ปู
ค่ะ
บ่าวที่ของ
มาอยู่นี่
เพชรพารวย
ค่ะ
นะครับมื้อนี้มากันทั้งเบิด
ออก มาอยู่นี่พศ
4 ช่อง
สี่
2503
สี่
นะครับ
ปีเพิ่นมาอยู่ออกจากสุรินทร์มา
42
ครับ
53
อ๋อเอานี่
53
53
เด้อพี่น้องเด้อเอาให้แคป
ครับ
53
หน้าจอไว้เน้นๆนะ
เอา
จักปีแล้ว
ครับขอเน้นๆแคปไว้แคปไว้นะครับ
53นี่มัน6 จักเลย
สิได้ตก
บ่เคยพลาดเด้สำหรับเลขปู่เสือสายเขมร
ผู้ใดเบิ่งรวย
ค่ะ
รวยรวย
ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้
ผู้ใดเบิ่งรวยเด้อ
ผู้ใดเบิ่ง
ผู้ใดเบิ่งคลิป
ค่ะคลิป
ก็กดไลค์กด
นี้ปู่บอกว่ารวย
แชร์เด้อรวย
ค่ะ
รวยอย่างเดียว
ผู้ใดอยากได้ของก็โทรส่งมาเลย
ครับผม
ค่ะ
อยากซอยที่สิเงินสิทางกับแพงให้เห็นนี่
ครับ
สงกรานต์แล้วก็นำเท่าล่ะ
ค่ะ
ครับ
ทางกรุงเทพเขาก็โอนมาให้หลายคนแล้วล่ะแต่ก็ส่งของไปให้เขา
FC แคปไปเลยนะครับแคปไปเลยนะครับ
มันเอาหลายก็
นี่เด้อค่ะ
มันก็มีบ่หลายดอกมันเหลืออยู่ประมาณ
ปู่เสือสายเขมร จวดจาดฟาดบึ้มเด้อค่ะ
20 กว่า ส่ง
ครับ
ปู่บอกแล้วเด้อค่ะ
ไปในแล้ว
20 กว่าเหรียญ
เอาขอส่งให้มันเด้อโยมให้ร่ำให้รวยเป็นมหาเศรษฐี
ค่ะ
หมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้
สีคนแรกเนี่ย
ไปสร้างบุญสร้างกำแพงช่วยกัน นี่แหละตัวเป็นผู้เสือว่าต้องไปเบิ่งตัว
ปู่เสือตัวเป็นๆเด้อค่ะจวดจาดฟาดบึ้มเลยเด้อค่ะปู่บอกแล้วเด้อค่ะ
แต่เสียง จัดฟาดพุ่มเลขสองหางบนล่าง
ค่ะ
ตัวเน้นสองหางเท่านั้นนี่
โอ้ขนาดไทยอยู่ยังหอนเนาะไทยเนาะ